ตอบแชทช้าแล้วเขาหาว่าเราไม่สนใจทำยังไงดีคะ การตอบแชทช้านะคะ ขึ้นอยู่กับเหตุผลของเราและเรื่องที่คุยนะคะ ถ้าเรื่องที่คุยเป็นเรื่องเร่งด่วน เราก็จะรอตอบนะคะ แต่ถ้าเราตอบช้า เพราะว่าเราก็มีชีวิตของเราทำธุระของเรา แล้วเขาบอกว่าเราไม่สนใจเราตอบช้านะคะ อย่าหลงกลอย่าสนใจนะคะทำตามธุระของเรา เพราะว่าเราก็มีเหตุผลของเราผู้ชายที่มีคุณภาพนะคะ เขาจะไม่มานั่งพูดค่ะว่าทำไมเราตอบช้าโน่นนี่นั่น เพราะคนมีคุณภาพเขาก็จะเข้าใจค่ะว่าการตอบช้าบ้างเร็วบ้างทันทีบ้างนะคะ มันก็จะมีจังหวะของมันอยู่ในการคุยกัน ขึ้นอยู่กับเหตุผลธุระของเราและเรื่องที่คุยค่ะ คุยกับใครแล้วสบายใจก็คุยกับคนนั้น อย่าให้เขามา control เรานะคะ ว่าเราต้องทำแบบนั้นแบบนี้ตามใจเขา และเรากลัวว่าเขาจะคิดว่าเราไม่ชอบเขา จงเป็นตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้เขามาควบคุมเราได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการแชทค่ะ